การนับถือพุทธศาสนานั่น ก็เพื่อที่จะ ฝึกกายวาจาใจ ให้มันบริสุทธิ์จากบาปจากโทษต่างๆลำพังแต่สติปัญญาของเราเอง เราไม่สามารถ ที่จะละกิเลสบาปประธรรมต่างๆได้ เราจึงได้อาศัยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องดำเนิน กายวาจาใจของตน ให้เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่นะให้พากันเข้าใจ การนับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยมันมีความหมายอย่างนี้ แต่บางคนก็นับถือไป ตามประเพณีนิยมเฉยๆอันนั้นมันก็ได้ผลเพียงนิดหน่อย ไม่ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย คันลงได้นับถือแล้วก็ต้อง ให้มันได้ผล ไม่เต็มแท้ๆก็เรียกว่าให้มันได้สัก 80% หรือว่าอย่างกลางก็มันได้ 50% ก็ยังดี เพราะการนับถือ หมายถึงการ ที่ เรายอมรับ ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นนิยานิกธรรม นำผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ให้พ้นทุกข์พ้นภัยไปได้จริงๆคำว่านับถือนะมันมีความหมายอย่างนี้ อันนับถือประกอบไปด้วยเหตุผลประกอบไปด้วยปัญญา มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่เป็นนับถือ ลมๆแล้งๆไปโดยไม่มีเหตุผล เห็นเขากราบก็กราบเห็นเขาไหว้ก็ไหว้กับเขาไป แล้วตัวเองก็ไม่รู้จักความหมายอะไรอย่างนี้ มันไม่ใช่พุทธศาสนิกชนแบบนั้นนะ คำว่าพุทธศาสนิกชน แปลว่าบุคคลผู้รู้ผู้ฉลาด ดำเนินตามทางของพระพุทธเจ้า เราไม่นำชีวิตของเราให้ออกนอกทาง ของพระพุทธเจ้า จึงเรียกว่านับถือ อันนี้ให้เข้าใจให้มันท่องแท้ แต่นั่นแหละกิเลสของคนเรา เนื้อบุญวาสนา มันไม่แก่กล้า มันก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ครบถ้วน ผู้ใดมี ศรัทธามีความสามารถ ปฏิบัติตามได้เพียงเท่าใด มันก็ได้เท่านั้นไป อันนี้มันก็เป็นธรรมดาอันหนึ่ง แต่ว่า ถ้าผู้ใดมัน ได้ยินได้ฟัง มันสมาคม กันบ่อยๆ เช่นนี้มันก็มีเครื่องจูงใจ ให้เกิดความสามารถขึ้น แต่ถ้าไม่มีการประชุมกัน ไม่มีการอบรมสมโภชกัน เช่นนี้กำลังศรัทธากำลังใจความสามารถนั้นมันก็ไม่ก้าวหน้าไปได้ ตนมีอยู่เท่าไหร่ก็มีอยู่เท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้น ให้พากันเข้าใจว่าการที่เราสามัคคีกัน การหมั่นประชุมกัน ตามกาลตามเวลานี่นะ มันเป็น คุณธรรมนำมาซึ่งความเจริญ เป็นไปเพื่อความเจริญ ด้วยบุญด้วยกุศลด้วยสติปัญญา จริงๆ เพราะเรื่องศาสนาเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องของคนหมู่มาก ดังนั้นแหละ พระศาสดาจึงได้ทรง แสดง อปริหานิยธรรม7ประการไว้ ให้พุทธบริษัทนั้นได้ลงมือปฏิบัติตาม เช่นมันประชุมกันเนืองนิด เมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุม และพร้อมเพรียงช่วยกันทำกิจ ที่หมู่คณะจะพึงกระทำ นั่น ไม่บัญญัติสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงบัญญัติไว้ สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบทที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้แล้วนั้น ภิกษุเหล่าใดเป็นผู้ใหญ่เป็นประธานในสงฆ์ เคารพนับถือ เชื่อฟัง ท่านเหล่านั้น แล้วก็ไม่รู้อำนาจแก่ความอยากที่เกิดขึ้น ยินดีในเสนาสนะอันสงัด ตั้งใจอยู่ว่าเพื่อนภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งเป็นผู้มีศีล ซึ่งมาสู่อาวาส ที่มาแล้วก็ขอให้อยู่เป็นสุข เราตั้งใจอยู่อย่างนี้ หมายความว่าไม่ตนีอาวาสที่อยู่ที่อาศัย ท่านผู้ใดเป็นผู้มีศีลมีธรรมอันดีงามเชิญมาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกัน สามัคคีกัน ธรรมเหล่านี้ตั้งอยู่ในผู้ใดความเสื่อมย่อมไม่มี มีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นะ ดังนั้นคุณธรรมเหล่านี้ เป็นหน้าที่เราจะต้องเรียนรู้ท่องจำ ให้ได้ แล้วก็พยายามปฏิบัติให้เกิดให้มีขึ้น ในตน ก็เพราะมันไม่เรียนไม่รู้นั่นแหละ มันจึงลงมือปฏิบัติไม่ได้ อันนี้ คนที่ไม่รู้ เพื่อนนัดประชุมก็ไม่อยากประชุมแล้วไปประชุมทำไมมีประโยชน์อะไร นั่งหลังขดหลังแข็งเปล่าๆมันมองไม่เห็นประโยชน์ นั่นแหละ พระพุทธเจ้าที่พระองค์ รู้แจ้งแทงตลอดแล้วประโยชน์ทั้งใน ปัจจุบันและเบื้องหน้าประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน องค์เจ้าจึงได้แนะนำสั่งสอนไว้ เป็นข้ออรรถข้อธรรมไว้ ให้พุทธบริษัทนั้น เรียนท่องจำ ให้ได้แล้วลงมือปฏิบัติตาม เช่นมันประชุมกันเนืองนิดมันก็ดี เราประชุมกันอย่างนี้ แล้วมีเรื่องอะไรเราก็พูดสู่กันฟังก็ได้ยินทั่วกันเลย ไอ้เรื่องไม่ดีไม่งามอะไรมันเกิดขึ้นในหมู่ บางทีมันก็ไม่รู้ทั่วกัน เมื่อมาชุมนุมกันอย่างนี้ผู้เป็นประมุขประธานก็จะได้ประกาศให้ทราบ ใครทำไม่ดี อย่างไร ไม่ต้องละอายใจ เพื่อนจะประกาศให้คน ที่มาชุมนุมกันได้รู้ ว่าทำอย่างนั้นมันผิด ผิดพุทธบัญญัติด้วยผิดธรรมะ ที่พระองค์เจ้าแสดงไว้ด้วย อย่างนี้เช่นอย่างว่าไม่ชอบประชุมอย่างนี้นะ ชอบอยู่แต่โดยลำพังอย่างนี้ มันเป็นไปเพื่อความเสื่อม เพราะว่าตนเองก็ยังพึ่งตัวเองไม่ได้ ไม่มีความรู้อะไรที่จะมาละกิเลสบาปธรรม ให้เบาบางออกจากจิตใจตัวเอง แล้วอย่างนี้จะไปอยู่โดยลำพังนะจะช่วยตัวเองได้ยังไงเล่า จะเอาปัญญาที่ไหนมาละกิเลสความชั่วร้าย ออกจากหัวใจ นั่นแหละ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วผู้นั้นก็ไม่เกียจคร้าน ในการประชุมกัน อย่างนี้แหละ ก็มันขยันตั้งอกตั้งใจ อีกอย่างหนึ่งการหมั่นประชุมกันอย่างนี้มันก็เป็นไปเพื่อความปรองดองสามัคคีกัน นี่เราพร้อมเพรียง ทำความดีร่วมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุม พยายามมาให้ทันกับเวลา เมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิก และพร้อมเพรียงช่วยกันทำกิจที่หมู่คณะจะต้องทำ นี่เมื่อกิจมีธุระอะไรเกิดขึ้นในหมู่ในคณะ จะเป็นในบ้านก็ดีในวัดก็ดี เมื่อผู้เป็นหัวหน้าประกาศให้ทราบแล้ว เช่นนี้เราก็ พร้อมใจกันช่วยกันจัดช่วยกันทำ กิจธุระนั้นๆให้มันสำเร็จรุ่ล่วงไป เช่นนี้มันก็เป็นประโยชน์แก่ตนและแก่ส่วนรวม นั่นแหละเราอยู่ร่วมกันนะ ถ้าหากว่าไม่แสดงความสามัคคีต่อกันอย่างนี้ มันเป็นเหตุให้ มองหน้ากันไม่สนิทอยู่ด้วยกัน แล้วก็ทำให้กิจการงานส่วนรวมนั่นตกค้าง ไม่รุ่ล่วงไปได้ มันมีทางเสียทางเสื่อมอย่างว่า พระองค์เจ้าจึงได้ทรงสอนไว้ พุทธบัญญัติต่างๆพระองค์เจ้าทรงบัญญัติไว้แล้ว มีครบบริบูรณ์แล้วข้อห้ามต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้ผู้ เข้ามานับถือพระพุทธศาสนาที่เป็นนักบวชก็ดีเป็นคฤหัสถ์ก็ดี ก็อย่าไปบัญญัติเพิ่มเติมอีกหรือว่าอย่าไปถอน ข้อที่พระองค์บัญญัติไว้ พยายามตั้งใจสมาทานมั่น ศึกษาและปฏิบัติตาม ไปอย่างนั้นให้เต็มความสามารถ ให้ได้ อย่างนี้มันก็เป็นไปเพื่อความเจริญ มันเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่า ไม่เคารพต่อพุทธบัญญัติ ไปล่วงเกินอย่างนี้ มันก็มีโทษ เมื่อมันมีโทษ เป็นบาปคำว่าโทษคือบาปนั่นเอง เมื่อบาปเกิดขึ้นในใจแล้วใจก็เศร้าหมองขุ่นมัว จะไปเจริญภาวนาสมาธิให้แก่กล้าขึ้นไปไม่ได้ จะทำใจให้สงบระงับก็ไม่ได้ บาปมันรบกวนเอา มันเป็นอย่างนั้น เพราะว่าสิ่งใดที่พระองค์เจ้าบัญญัติห้ามแล้วมันเป็นบาปทั้งนั้นแหละ ถ้ามันไม่เป็นโทษเป็นบาปแล้วพระองค์เจ้าไม่ห้าม ต้องคิดอย่างนั้น ข้อนี้มันจึงเป็นไปเพื่อความเสื่อม ถ้าผู้ใดไปล่วงพุทธบัญญัตินั่นไม่เคารพ ไม่เรียนไม่ศึกษา ไม่ลงมือปฏิบัติตามอย่างนี้มันก็เสื่อม ถ้าเป็นนักบวชก็ไม่เจริญรุ่งเรืองไปได้ ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็เหมือนกันนะ ไม่เจริญด้วยบุญด้วยกุศล ทีนี้ถ้าเป็นฝ่าย ภิกษุสามเณรมันก็ต้องมีหัวหน้า มีพระเถระผู้อาวุโสเป็นหัวหน้าเป็นประมุข ของหมู่ของคณะ เพราะว่า ท่านผู้เช่นนั้นท่านบวชมาก่อน ท่านมีอายุมากกว่ามี ได้ประสบ เหตุการณ์อะไรต่ออะไรมามากกว่า ได้ฝ่าฟันอุปสรรค ต่างๆมา พูดสั้นๆว่า ได้เพียรพยายามละความชั่วทำความดี มามากกว่า นี่ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นบุคคลที่ ควรเคารพนับถือเชื่อฟังถ้อยคำ ของท่าน เพราะท่านได้พบได้ประสบ เรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องผิดเรื่องถูกอะไรต่ออะไรมา ก่อนแล้ว เหตุนั้นเมื่อท่านมาเห็นคน ที่มาในภายหลัง เข้าทำอะไรผิดท่านก็รู้ทำถูกก็รู้อย่างเงี้ย ดังนั้นเมื่อท่าน ตำหนิติเตียนว่าทำอย่างนั้นผิดผิดจริงๆอย่างนี้นะ ถ้าท่านไม่เห็นว่ามันผิดแล้วท่านจะไม่พูดเลย เพราะท่านรู้ มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นน่ะอันคุณธรรมข้อนี้ มันก็สำคัญไม่น้อยนะ สำคัญจริงๆอันเนี้ย ถ้าวัดหนึ่งๆอย่างนี้ขาดสมภารเจ้าวัด ที่มีความสามารถ มีบุญญาบารมีแล้วอย่างนี้ ลูกวัดก็แตกสามัคคีกันอยู่ไม่ได้เลย ไม่มีใครเคารพ นับถือใคร ต่างคนต่างก็ถือว่าตน เป็นผู้ มีคุณธรรม ไม่โน้ม หัวหาใคร อย่างนี้แล้วมันก็อยู่รวมกันไม่ได้เลย เหตุที่มันจะอยู่รวมกันได้ก็เพราะมัน ยกย่องนับถือผู้เป็นประมุขเป็นหัวหน้า เห็นว่าท่านมีคุณธรรมควรเคารพนับถือ ก็พร้อมใจกันเคารพนับถือ ยกให้ท่านมอบให้ท่านว่ากล่าวแนะนำสั่งสอนได้เต็มที่เลย เช่นนี้แล้วมันก็เป็นไปเพื่อความเจริญสินั่นเอง เจริญด้วยคุณธรรมอันดีงาม เมื่อทำตามที่ท่านนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามา แนะนำสั่งสอนเข้า เราพร้อมกันเชื่อ นับถือท่าน ก็ลงมือปฏิบัติตามคำสอนที่ท่านแนะนำ ไม่ล่วงเกินอย่างนี้นะ มันก็เป็นไปเพื่อความเจริญจริงๆแหละ ต้องให้เข้าใจ ข้อที่ห้านั่นก็สำคัญไม่ใช่น้อย ที่ว่าไม่รู้อำนาจแก่ ตัณหาที่เกิดขึ้น ตัณหาในที่นี้ ท่านหมายเอา ความเป็นผู้ใฝ่ฝันหาความสุข ในกามคุณยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็หมายความว่าเป็นคนมีความรักหลายใจ เป็นผู้ประพฤติ ผิดมิจฉาจารกรรม ถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกว่าไปเล่นชู้จากเมีย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไปเล่นชู้จากผัว นี่คำว่ารู้อำนาจแก่ตัณหาในที่นี้นะ ถ้าเป็นพระภิกษุสามเณร ก็เป็นผู้ร่วงสิกขาบท เกี่ยวกับราคะตัณหา เป็นเจ้าชู้มายา อย่างนี้นะ ชอบไปทำความสนิทชิดเชื่อกับเพศตรงกันข้าม อันนี้เรียกว่า รู้อำนาจแก่ตัณหาให้เข้าใจ มันก็เป็นไปเพื่อความเสื่อม จริงๆแหละ เป็นนักบวชอ่ะ เป็นนักบวชนี่มันต้องเว้นจากกามคุณทั้งทางกายทางวาจาทางจิตใจ ต้องพยายามเว้นไปอย่างนั้นเรื่อยไปเลย จึงได้ชื่อว่านักบวชหรือว่าพรหมจรรย์ เป็นอย่างนั้น เว้นทางกายกายก็ไม่ล่วงพุทธบัญญัตินั้นๆเลย อย่างนี้แหละ ถ้าไม่ล่วงพุทธบัญญัติแล้วมันก็ไม่ผิดอะไร ทางวาจาอย่างนี้ ทรงบัญญัติไว้อย่างไรเราก็ปฏิบัติตาม เราไม่ล่วงไม่พูดล่วงพุทธบัญญัตินั้นไป อย่างนี้มันก็ไม่มีโทษอะไรเกิดขึ้น อย่างนี้แหละ เช่นภิกษุ ไปนั่งพูดกันอยู่ในห้องกับผู้หญิงสองต่อสองอย่างนี้นะ เนี่ย ปรับอาบัติปาจิตตีไว้แล้วอย่างนี้นะ นี่แบบที่ว่าพูดกันเฉยๆไม่ได้ ถูกเนื้อต้องกายอะไร ก็ปรับอาบัติในขั้นนี้ไว้ก่อน ทีถ้าลงไปจับต้องกายเข้าไป ด้วยความกำหนัดยินดีก็ปรับอาบัติสังฆาทิเศษเข้าไป ถ้าเลยนั้นเข้าไปก็ปรับอาบัติปาราชิก ก็อย่างนี้แหละอันพุทธบัญญัตินี่นะ ที่พระองค์ทรงบัญญัติห้ามไว้ก็เพราะไม่ให้รู้อำนาจแก่ตัณหา เหล่านี้เองนั่นเอง ต้องให้รู้จักความหมาย ถ้าไปสนิทชิดเชื้อกันมากๆเข้าไป มันก็เกิดราคะตัณหาขึ้นไอ้คนเรานี่นะ ไอ้เพศตรงกันข้ามนี่นะ มันเป็นอย่างนั้น แต่ทุกวันนี้ ไม่ว่าแล้วไม่ป่าเดียวกันมันก็ ผสมผสานกันไปหมดเลย นี่แหละสมัยคนอายุสั้น ราคะตัณหามันแรงกล้ามาก ไม่ว่าเพศตรงกันข้ามอะไรเพศเดียวกันมันก็ สมสู่กันได้เลย มันเป็นไปเพื่อความเสื่อมอย่างนี้ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามไว้ ดังนั้นเราเป็นบริษัทของพระองค์นะต้องเคารพ ไม่ล่วงเกิน ต้องระมัดระวังตัวต้องสำรวมตน ให้ดี เหมือนอย่างเกลือมันรักษาความเค็มไว้ ดังที่เคยแสดงให้ฟังมาแล้ว เหมือนอย่าง แรดมันรักษานอของมัน เหมือนช้างมันรักษางาของมัน ไว้ มันหวงแหนนะงาของมันช้าง นี่แหละ ไอเราผู้เป็นบริษัทของพระพุทธเจ้า เราก็รักศีล รักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ ให้เท่าเทียมกับชีวิตตัวเองเลย เมื่อเรารักศีลรักธรรมอย่างนั้นเราก็ไม่ล่วงเกินนะ เราก็ลงมือประพฤติปฏิบัติตาม จิตใจมันก็สงบได้ นั่นนะจะเจริญสมถะวิปัสสนาในมันก็คล่องแคล่ว เพราะว่า ใจมันสงบมาแต่ศีลแล้ว สงบจากบาปอกุศลต่างๆนั่นนะ มันเป็นอย่างนั้น เมื่อไปเจริญสมาธิภาวนา เข้าไป ใจมันก็สงบลงเร็วเพราะมันไม่มีบาปอกุศลมารบกวน มันเป็นอย่างนั้น เราต้องรู้เหตุผล ธรรมะแต่ละอย่างนั้นมันมีความหมายอย่างนี้แหละ ทีนี้สำหรับ ผู้ที่เป็นพุทธบริษัท ถ้าเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ หมายเอาผู้มีศีล ห้าเป็นนิจศีลเลย ทีนี้ตัวมีศีลแล้วก็ตั้งใจอยู่ว่า ขอให้ท่านผู้มีศีลจงมาสู่ บ้านเรือนของเรา เมื่อมาแล้วก็ขอให้อยู่เป็นสุขเป็นสุข นี่เราก็ตั้งใจไว้อย่างนั้น ไอ้ผู้ไม่มีศีลนั้นอย่ามาเลย คล้ายๆกับว่าอย่างนั้นแหละ เพราะเราไม่ต้องการคนไม่มีศีลเนี่ย เพราะมัน ชอบเบียดเบียนผู้อื่นทำความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น คนไม่มีศีลนะ เป็นพระภิกษุสามเณรก็ตั้งใจอย่างว่า เราอยู่ในวัดใด อารามใดเราก็ตั้งใจอยู่ว่า เพื่อนภิกษุสามเณรซึ่งเป็นผู้มีศีล ซึ่งยังไม่มาสู่อาวาสก็ขอให้มา เมื่อมาแล้วเราก็ต้อนรับด้วยความยินดี อำนวยความสะดวกให้เท่าที่ จะทำได้ แล้วก็ขอให้ท่านเหล่านั้นอยู่เป็นสุขเป็นสุข เราตั้งใจลงอย่างนี้ ถ้าไม่ตั้งใจอย่างนี้ไปเห็นอาคันตุกะมา ก็นึกรังเกียจแล้ว เหมือนหน้าหนีไม่ต้อนรับขับสู้ อย่างนี้ ต่อไปก็ไม่มีใครมาเยี่ยมเยียนเลย ขาดหมู่ขาดเพื่อนเข้าไป มันก็ไม่เป็นไปเพื่อความเจริญ นั่นนะ ถ้าหากว่าเราเป็นเจ้าของถิ่น เห็นอาคันตุกะมาซึ่งท่านเป็นผู้สำรวมตนด้วยดี เราก็ยินดีต้อนรับขับสู้ ถ้าท่านเป็นผู้ มีอายุพรรษามากก็กราบไหว้ แต่ถ้าเป็นผู้น้อยกว่าตน เพื่อนก็รู้ข้อวัดเพื่อนก็กราบเราเราก็ รับไหว้ อย่างนี้ สนทนาปราศัยไถ่ถามสุขทุกข์กัน ตามสมมาสมควร แล้วก็แนะนำ เวลา กติกาของวัดเวลานั้นทำกิจวัตรอย่างนั้นเวลานั้นทำกิจวัตรอย่างนั้น เช่นออกบิณฑบาตตอนเช้าเวลาเท่านั้น อะไรอย่างนี้นะ กติกาของวัดมีอะไรก็เล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนมาใหม่ไม่รู้ เช่นเมื่อไม่รู้อย่างว่า เอาวัดนี้ออกบิณฑบาตแต่เช้าอย่างนี้ เพื่อนนึกว่าสายแล้วจึงออกก็ มาไม่ทันแล้ว อย่างนี้ มันก็เป็นกับเจ้าของถิ่นนะไม่บอกเวลาให้เพื่อน แต่บางองค์เพื่อนก็ฉลาดเพื่อนก็ถาม เจ้าถิ่น ถามถึงกติกาของวัด มีอะไรต่ออะไรบ้าง บางองค์ที่ไม่เชี่ยวชาญ เมื่อเราเห็นว่าท่านไม่ชำนาญในเรื่องหมู่นี้เราก็แนะนำเสียเอง ไม่ถือตัว อย่างนั้นแหละ นี่เรียกว่าอปริหานิยธรรม ธรรมไม่เป็นไปเพื่อความเสื่อม เป็นไปเพื่อความเจริญฝ่ายเดียว เจริญทาง ภายนอก ก็ได้แก่ความสมัครสมานสามัคคี มีผู้อยากจะไปมาหาสู่ เช่นอย่างในวัดของเราอย่างนี้นะนี่แหละ ทั้งแม่ชีทั้งพระภิกษุสามเณร ก็ ฉลาดรู้จักต้อนรับปราศัยแขกคนไปมา อย่างเนี้ย ในวันนี้พวกแขกคนอาคันตุกะที่ไปมาหาสู่ เมื่อได้ต้อนรับด้วยอัธยาศัยไมตรีอันดีเพื่อนก็พออกพอใจ เมื่อมีโอกาสก็มาใหม่มาอีก นี่วัดเราก็อบอุ่น นั่นเนี่ย ก็ไม่จืดชืด ก็เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและแก่ หมู่แก่คณะ ไป อย่างนี้แหละ ดังนั้นนะขอให้พากัน เข้าใจ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นี่นะ เราต้องน้อมเข้าไปพิจารณา ให้มันเห็นด้วยใจของเราเอง ในข้อ ธรรม7ประการเนี่ยหนึ่งมันประชุมกันเนืองนิด สองเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุม เมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิก และพร้อมเพรียงช่วยกันทำกิจที่หมู่คณะจะต้องทำ อย่างนี้แหละ สามไม่บัญญัติสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงบัญญัติขึ้น ไม่ถอนสิ่งที่พระองค์เจ้าทรงบัญญัติไว้แล้ว สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบทที่พระองค์เจ้าทรงบัญญัติไว้ สี่ ท่านผู้ใดเป็นใหญ่เป็นประธานในหมู่ในคณะ ให้เคารพนับถือเชื่อฟังถ้อยคำท่านเหล่านั้น ห้าไม่รู้อำนาจแก่ความอยากที่เกิดขึ้นในใจ ดังอธิบายให้ฟังมานั่นแหละ หกให้เป็นผู้ยินดี ในสถานที่อันสงบสงัด อย่างเป็นคฤหัสถ์อย่างนี้ เมื่อมีโอกาสเราก็ปลีกตนเข้าวัด ชั่วระยะ วันพระวันศีลบอก หรือว่าชั่วระยะหนึ่ง อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้แสวงหาที่สงบสงัด นั่นเอง ข้อสุดท้ายก็ตั้งใจอยู่ว่า ขอให้ท่านผู้มีศีลจงมาสู่ที่อยู่ที่อาศัยของตน เมื่อมาแล้วขอให้อยู่เป็นสุขเป็นสุข นี่เรียกว่าอปริหานิยธรรม7ประการ เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว พึ่งพากันจดจำเอาน้อมนำไปปฏิบัติตาม ก็จะประสบความสุขความเจริญ ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้